เกียร์ออโต้ท็อปสุด 2.5 EL Calibre Black Edition ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนพามาชมรถกระบะ 4 ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถกระบะปี 2017 ค่ะ ที่ตอนออกป้ายแดงมานะคะ จะอยู่ที่ราคา 918,000 บาทค่ะ วันนี้นะคะเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรุ่น 2.5 EL Calibre Black Edition ค่ะ ชุดแต่งพิเศษของ Nissan NP 300 นะคะ ตัวนี้นะคะเราได้มานะคะรถปี 17 นะคะ สภาพการใช้งานมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะคะ กับเลขไมล์อยู่ที่ 86,000 กิโลแท้นะคะ เดี๋ยวฝนจะพามาชมว่ารถกระบะ NP 300 Calibre Black Edition EL ตัวท็อปสุดนะคะ เพิ่มสเปคแล้วก็ออปชั่นอะไรมาบ้างค่ะ ไปชมกันค่ะ เริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะคะ ตัว Black Edition นะคะ จะมาด้วยกระจังหน้าสีดำค่ะ พร้อมโลโก้นะคะนิสสันเป็นแบบโครเมียมค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมไฟหน้า LED สีดำค่ะ ตกแต่งด้วยไฟสปอตไลท์นะคะ กรอบไฟสปอตไลท์นะคะ เป็นสีดำค่ะ สำหรับรถ Nissan NP 300 นะคะ Black Edition นะคะ MY 2017 ที่มาพร้อมความแข็งแกร่งในมาดใหม่ที่เหนือกว่าทั้งภายนอกและภายในนะคะ เสริมความเข้มอันโดดเด่นด้วยชุดแต่งแบบพิเศษรอบคัน จากกระจังหน้าไปจนถึงกันชนหลังนะคะ เสริมลวดลายกราฟิกดีไซน์ สีดำด้านข้างตัวรถ อันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ มาด้วยชุดแต่งสุดเท่นะคะล้ออัลลอยสีดำขนาด 18 นิ้วค่ะ พร้อมด้วยซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีดำค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะแบบ LED ค่ะ ชุดแต่งนะคะ สติกเกอร์กราฟิกสีดำค่ะ บันไดข้างสีดำค่ะ พร้อมมือเปิดสีดำนะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ใส่กระบะแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนของแผงกระบะข้างนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ Black Edition ค่ะ ส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ ด้านขวานะคะก็จะเป็นรุ่นรถค่ะ รุ่นท็อปสุดนะคะ EL ค่ะ ตัวท้ายนะคะมาพร้อมด้วยกล้องหลังค่ะ ชุดแต่งนะคะ กันชนท้ายค่ะ สีดำค่ะ ด้านบนหลังคารถนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ การออกแบบภายในของ Nissan Black Edition นะคะ พื้นที่ในห้องโดยสารนะคะ กว้างนั่งสบายและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีเหนือระดับทำให้การเดินทางพบแต่ความสุขในทุกเส้นทางค่ะ ภายในนะคะตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะ จุดเด่นของ Black Edition นะคะ ก็จะเพิ่มตัว Cruise Control นะคะ ตัวควบคุมความเร็วค่ะ ส่วนของด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สามารถรับและวางโทรศัพท์ได้ค่ะ ส่วนของด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบสมาร์ทโฟนนะคะ Connect ได้กับตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้ควบคุมเครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ 3 มิติค่ะ ภายในนะคะก็จะมีถุงลมนิรภัย 2 ตำแหน่งค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ระบบเกียร์นะคะ หัวเกียร์เป็นหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดค่ะ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์แบบออโต้ค่ะ มาพร้อมด้วยช่องแอร์ด้านหลังนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของ Nissan NP 300 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร Common Rail นะคะ 4 สูบนะคะ 16 วาล์ว VGS Turbo แปรผันค่ะ อินเตอร์คูลเลอร์เผาไหม้หมดจด ซึ่งให้ความประหยัดและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะกำลังแรงม้าที่ 163 แรงม้าค่ะ ที่ 3,600 รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตร ที่ 2,000 รอบต่อนาทีค่ะ พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดค่ะ สำหรับจุดเด่นอีกตัวของ Nissan NP 300 นะคะ ตัวนี้นะคะใช้แชสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวตลอดคันค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถค่าย Nissan ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะที่แต่งครบแบบนี้นะคะ ตั้งแต่นะคะฝากระโปรงหน้านะคะลายกราฟิกรอบคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะด้วยแม็กขอบ 18 แบบนี้นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ รถของเรานะคะ ซื้อขายสบายใจค่ะ เรารับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ เรามีใบเซอร์นะคะ จากบริษัทตรวจสอบโครงสร้างตัวถังให้ลูกค้าได้ตรวจสอบด้วยค่ะ หลังจากที่เราดูรอบคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนมาแนะนำราคาแล้วก็โปรโมชั่นอีกครั้งค่ะสำหรับ Nissan NP 300 2.5 Calibre Black Edition 2.5 EL คันนี้นะคะ ราคาเราพิเศษอยู่ที่ 539,000 บาทค่ะ ได้รถเกียร์ออโต้แล้วก็ชุดแต่งรอบคันไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มต้นนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทค่ะ ผ่อนได้นาน 84 งวดนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ สามารถโทรปรึกษาเราได้ค่ะ เบอร์ของฝนและทีมงานจะฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามแล้วก็นัดหมาย test drive ได้ทุกวันค่ะ โชว์รูมของเรานะคะ ลูกค้า search Google ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ นัดหมายชมรถได้ทุกวันนะคะ ลูกค้ากรุงเทพและต่างจังหวัดก็เงื่อนไขเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฝนต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตลอดทั้งคลิปนะคะ แล้วพบกันต่อคลิปหน้าฝนจะมีรถดีๆมาแนะนำอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ